เห็นบอกว่า
วช
แล้วมันมี
บวชไปปี
บีบอะไร
ปีหนึ่ง
นี้ศรีลังกานี่ยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ
แถบ
ก็บวชเป็นภิกษุณีเลยค่ะ
ท่านยมบีบ ท่านยมบีบอะไรเห็นบอกบีบจนต้องบวชอ่ะ
ค่ะก็คือท่านพูดตั้งแต่
บีบคั้นพี่คงไม่ได้บีบอะไรอย่างนั้นหรอกอย่างที่พี่คิดอ่ะ
ถ้าผู้ชายมันยังไม่บีบไปนั่นไง
ครับเขาบีบคั้นให้ไปบวช
บีบแขน
เขาบีบคั้นให้ไปบวชอย่างนี้
บีบแบบ
ค่ะก็คือตอนแรกท่านก็บอกว่าแบบอยากได้ผ้าเหลือง
อืม
แล้วก็หนูก็โอ๊ยผ้าเหลืองง่ายก็ไม่ได้สนใจอะไรมากผ่านไป2 ปีหมดโควิดปุ๊บปีที่3ก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็ล้มเลิก
อ๋อไม่
เสร็จแล้วก็บีบให้ไม่สบายหนักๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันรู้แล้วทำไมท่านยมถึงอยากได้ผ้าเหลือง
เพราะอะไร
ค่ะ
เพราะทุกวันท่านใส่แต่ผ้าแดงไง ท่านก็ต้องเปลี่ยนเป็นผ้าเหลืองมั้งหรือ
ฮะ
อยากเปลี่ยน
เปล่า
ทำไม
แป๊บนึงนะ
สีบ้าง
ตอนนี้ท่านยมบอกหมอปลายแล้วว่าพี่พศตลกดีอยากได้ไปอยู่ด้วยแล้วตอนนี้
อยากเจอพจน์เหลือเกิน
ท่านยมอย่าเอาลูกไปเลยถ้าลูกลงไปอยู่กับท่านยมท่านยมจะรำคาญ
ไปสนุกกับท่านยมไหมพี่
อ๋อไม่แต่ว่าการบวชเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นศรีลังกาล่ะพี่ปาย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรคะ
คือว่าศรีลังกาเป็นภิกษุณีที่สามารถบวชแบบเถรวาทได้แบบเต็มรูปแบบแบบสมัยโบราณเลยอย่าง
อืม
ก็คือ
ใช่
เงี้ยค่ะ
ผมเหมือนพระภิกษุถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใส่ผ้าใจไตรจีวรโกนหัวแล้วก็ศีล 311 ข้อ
ใช่โกนหัวโกนหัว เพราะเมื่อก่อนก็มีนะพระภิกขุณีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
ภิกษุณี
ภิกษุณี
ภิกษุณีก็มีนะ
นี่
ค่ะ
เมื่อก่อนสมัยพระพุทธเจ้าอ่ะผู้หญิงที่
ใช่
ก็ห่มผ้าแบบเดียวกันกับพระภิกษุเหมือนกัน
บวช
เหมือนเลยค่ะ
ฉันเกิดไม่ทันมาถามอะไรฉันล่ะ
เหมือน แล้วเป็นผ้าเหลืองเหมือนกันหรือ
มีทั้ง
ก็เห็น
ผ้าขาว
เหลืองกับแดงค่ะ
พูดนึกว่ารู้
อ๋อเหลืองแดง
ใช่ค่ะ
บ้า เด็ก
อ๋อ
เหลืองแดงเหลืองแดง
เหลืองแดง
มาถามฉันว่าเขาห่มผ้าเหมือนพระภิกษุหรือ
เถียง
กูไม่รู
สบงเหรอ้
พี่ก็อ่านมาบอกหนูเกิดไม่ทันเอาก็ตอนพูดหนูก็นึกว่ารู้
เออ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง